ก็สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ของงวดวันที่1กันยานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปลงชุด3ตัวเต็มสูตรให้ก่อนนะคะ เพราะยังไม่ได้ สรุป เลขจะสรุป วันหวยออก ก่อนวันหวยออกประมาณ2-3วันนะคะ แอดก็จะ มาอ่านให้เพื่อนๆ ทวนนะคะ เผื่อแอดเขียนแล้วมันจะไม่ชัดเนาะ3ตัวบนเต็มสูตรนะคะ1กันยา666ค่ะ ชุดแรกก็มี137 437 837 937 637 538นะคะ ต่อมา138 628 537 038 037 468นะคะ ต่อมา เห็นกันเนาะเพื่อนๆเห็นกันเนาะเดี๋ยว694 718 306 478 518 926ต่อมา467 028 539 394 463 163ต่อมา164 708 418 458 798 658ต่อมาก็916 139 438อันนี้คือชุดเต็มสูตรเลยนะคะ3ตัวบน ใช้เลขดับ30กว่าสำนักตัดดับจากชุดเต็มนะคะชุดไอ้โต๊ด120ชุดนะคะ เบิ้ลหามไม่เอามาลงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรอวันสรุปแอดจะให้เด่นบนไว้เผื่อเลขมันจะออกเลขเบิ้ลเลขหามเนาะเพราะว่าหวยสัญจร ก็กลัวเหมือนกันเลขเบิ้ลเลขหาม แต่เอ็นนี้แอดจะไม่จับเบิ้ลจะไม่จับเลขเบิ้ลเลขหามนะคะ ก็รวมทั้งหมด33ชุดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะจับก็ให้ดูในคลิป2ตัวบนของแอดที่ลงไปนะคะ เพราะว่าก็หลุดยากเหมือนกัน จับตัวท้ายให้กงเอา แล้วก็ไปกลับ ปักหลัก10หน่วยกันเองเนาะ ลองทำกันดู อันนี้แอดลงให้เป็นแนวทางนะคะ3ตัวบนนะคะไม่ติดไม่เน้นไอชุดเด่นไอชุด เบิ้ลชุดหามเนาะเดี๋ยวแอดจะมาลง เด่น บนมาให้ เพื่อนๆจะได้จับเป็นเลขเบิ้ลเลขหามนะคะ ก็แอดก็ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามแอดลงให้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดจะถ่าย2ตัวบน2ตัวล่างและ3ตัวไปลงในหน้าเฟซให้นะคะเฟซแอดก็รวมทรัพย์เป็นสุขเนาะเพื่อนๆก็คงจะจำกันได้ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้า มาชมแล้วก็กดติดตามแอดขอให้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ